พร้อมไหมคะ ค่ะ ก็กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านนะคะ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยาในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตสี่ สสวรรณวิภาไม้สน สสสัดส่วนปีกแรงงานค่ะ สสทวีศักดิ์ทักษิณ สสปีกแรงงาน และสสคำพองเทพาคำค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์ไฟไหม้นะคะ ที่โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกที่สมุทรปราการค่ะ ขอเชิญสสวุฒินันท์ก่อนค่ะ
ท่านสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมวุฒินันท์บุญชู ในฐานะสสซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะ ขอความร่วมมือ ขอร้องไปยังรัฐบาลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้สามวันที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นขอชื่นชมหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับอบต.บางพลีใหญ่ ซึ่งให้การดูแล ในการเปิดศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยทั้งหมด เจ็ดศูนย์ แต่ละศูนย์ก็ได้รับการ ชื่นชมจากประชาชนผู้ที่เข้ามาพักอาศัยนะครับก็คือทำงานอย่างเต็มที่นั่นคือหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่สองก็คือท้องที่ ก็คือมีนายอำเภอเป็นแม่งาน ก็ดูแลแล้วก็ร่วมมือกับท้องถิ่น ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนั่นคือประเด็น ที่สอง แต่ประเด็นที่สามก็คือผมอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานส่วนกลาง เข้ามาดูแลและ เข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ในสองประเด็นด้วยกันครับประเด็นแรกก็คือขณะนี้เมื่อวานมีฝนตกนะครับเมื่อเช้าครับก็มีฝนตกหนักเมื่อคืนก็มีฝนตกหนักสิ่งที่จะตามมาก็คือสารปนเปื้อนก็คือสารเคมีได้ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองซึ่งในบริเวณที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ชุมชนหนาแน่น และเมื่อรัศมีห่างไปประมาณห้าตารางกิโลเมตรจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็คือมีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาและก็ปลูกมะม่วงที่มีชื่อเสียงก็คือปลาสลิดบางพลีและบางบ่อ แล้วก็มะม่วงวัดบัวโรยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่มีชื่อเสียงมาก นั่นคือผลกระทบที่จะเกิดตามมา และประเด็นที่สองของผลกระทบที่จะอยากจะเรียกร้องให้ส่วนกลางเข้ามาดูแลก็คือ เรื่อง เงินชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารบ้านเรือนในบริเวณที่เกิดเหตุ เช่น บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายถ้าเป็นบ้านเรือนที่อยู่ในความดูแลของ ประกันสังคมประกันประกัน ประกันอุบัติภัยใช่ไหมครับประกันประกันที่เกิดขึ้นคือบ้านเรือนเดี๋ยวนะครับผมสับสนนิดขออนุญาตนิดนึง บ้านเรือนแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งเป็นบ้านเรือนส่วนบุคคลคือบ้านเรือนที่ปลูกเองในพื้นที่ แต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้บริการของธนาคารก็คือไม่ได้กู้เงินธนาคาร บ้านเรือนประเภทนี้จะ ไม่ได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันภัยเพราะเขาไม่ได้ทำประกันภัย นี่คือความเสียหายของประเภทแรก ประเภทที่สองคือบ้านเรือนที่ซื้อคือหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็เมื่อซื้อก็เข้าเข้า กู้เงินจากสถาบันการเงินสถาบันสถาบันการเงินก็จะบังคับให้ ประกันภัย เมื่อประกันภัยประกันอัคคีภัยสถาสมาคมปกครองสมาคมประกันภัยต้องเข้ามาดูแลเข้ามา เยียวยานะครับทั้งสองประเด็นนี้ไม่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จาก การเกิดเหตุเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับอยากจะให้หน่วยงานส่วนกลาง เช่นสมาคม วิศวกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมประประกันภัยและกระทรวงพม.คือพัฒนา ความมั่นคงของมนุษย์ ให้ช่วยเข้ามาดูแลแล้วก็ให้ให้ความรู้กับประชาชนเพราะขณะนี้ประชาชนจำนวนมากนะครับสับสนนะครับว่าบ้านเรือนตัวเองเสียหายจะไป ร้องเรียกค่าเสียหายจากที่ไหนจากเจ้าของโรงงานซึ่งก็ยังไม่ได้ ตัวตนชื่อเสียงที่ชัดเจน ยังไม่ทราบว่าเจ้าของโรงงานที่แท้จริงคือใคร ก็ เป็นความ เป็นความทุกข์ใจของประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบครับผมในฐานะสสพื้นที่นะครับก็ขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะภาครัฐนะครับให้เข้ามาช่วยดูแลและแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนครับขอบคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับผมทวีศักดิ์ทักษิณนะครับสสบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็เป็นโฆษกกรรมาธิการการแรงงานด้วย และอีกนัยยะหนึ่งก็คือผมก็มีพื้นที่บ้านนะครับอยู่ที่สมุทรปราการด้วยนะครับใกล้ๆกับ สำนักงานของทางคุณวุฒินันท์ นะตลอดสามวันที่ผ่านมานะครับที่พวกเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปพบกับ พี่น้องประชาชนในเขตนะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ สิ่งที่อยากจะสะท้อนกลับไปนะครับและก็อยากให้ ภาครัฐได้มองเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มันซ้ำๆและก็ไม่มีครั้งไหนที่นำบทเรียนของการเกิดภัยพิบัติแบบนี้นะมาแก้ไขได้ นะครับเราไม่ใช่ว่าจะกระหน่ำนะครับจะตำหนิอย่างเดียวแต่มันเห็นแล้วเนี่ยมันมันต้องสะท้อนออกไปเห็นได้นะโดยเฉพาะเรื่องของการประกาศอพยพนะหรือเรื่องของการจัดการนะ ทุกคนจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้นะครับมีการประกาศล็อกดาวน์แคมป์คนงานทั้งกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการในจังหวัดข้างเคียงเนี่ยกับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย จุด แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกผม อดใจไม่ไหวที่จะจะต้องสะท้อนเรื่องนี้ออกไปนะ สามถึงสี่แคมป์คนงานที่อยู่ในรัศมีนะครับของการประกาศเป็นภัยพิบัตินะครับระยะห้ากิโลนะ ทุกท่านก็พอจะทราบนะครับผมเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้แล้วว่านะครับ เป็นพื้นที่ที่ห้ามมีการอพยพนะครับห้ามให้คนที่ถูกล็อกดาวน์อยู่ในแคมป์คนงานเคลื่อนย้ายหรืออพยพออก ทั้งทั้งที่นะครับเขาก็อยู่ในรัศมีของการเกิดภัยในครั้งนี้ จากการสอบถามการประสานงานไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในแคมป์เองหัวหน้าคนงานเองครับประสานมาที่กลุ่มพวกเรา นะเราพยายามติดต่อนะคุณวรรณิภาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยกันประสานงาน อยากจะสะท้อนว่าณเวทีวิกฤตอย่างนั้นเนี่ย ระหว่างการประกาศล็อกดาวน์ที่คุณมีระยะเวลาในการ ล็อกดาวน์อย่างชัดเจนก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยกับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งคำว่าวิกฤตแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะรอได้ นะเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่ยังไม่ถึงกับซ้ำเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังคงมีพนักงานหรือคนงานอยู่ในแคมป์คนงานยังคงเหลืออยู่กอรมนเป็นคนพิสูจน์หรือเป็นคนวิเคราะห์หน้างานเองว่ามันคงจะไม่ปะทุขึ้นมาอีก มันคงจะสงบแล้ว ภัยพิบัติขนาดนี้กอรมนเก่งทุกอย่างใช่ไหมครับนี่คือคำถามที่ผมต้องถามกลับไปที่ ผู้บัญชาการหรือคนที่จัดการเรื่องนี้โดยตรง ล่าสุดนี้ที่สอบถามมาครับ ถ้าเหตุขนาดนี้หนึ่งสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับรองจากหน่วยกู้ภัยที่เขาไปอยู่หน้างานก็คือการจัดตั้งกองอำนวยการสำหรับควบคุมงานนี้ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นครับโยกกันไปโยกกันมาอยู่ ฉะนั้นเนี่ยชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานที่ผมพูดมาเนี่ยนะ ความสำคัญหรือชีวิตของประชาชนในตรงนั้น นะระหว่างควบคุมโควิดเนี่ย ซึ่งระยะหลังมาเราก็สอบถามแล้วว่าเขาเป็นโรคไหมไม่ได้เป็นด้วยซ้ำไปนะครับแต่เป็นอยู่ในแคมป์คนงานต้องอยู่ กับวิกฤตนาทีแบบนั้นนี่ นะสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งสะท้อนว่าการบริหารจัดการด้วยภัยพิบัติแบบนี้ไม่น่าจะทำกับประชาชนหรือคนแรงงานแบบนี้ นี่ยังไม่รวมถึงผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่เขาต้องออกจากบ้าน ตั้งแต่เช้าวันจันทร์เนี่ยเพราะว่าเกิดเหตุตอนตีสามวันอาทิตย์ นะเขาก็คงคิดว่าคงจะสงบตื่นเช้ามาก็ออกไปทำงานเป็นปกติเย็นกลับมาครับ ถนนเส้นกิ่งแก้วปิด ตั้งแต่ช่วงของลงทางแยกไปที่ถนนบางนาตราดไปจนสิ้นสุดที่สุวรรณภูมินะประชาชนออกันอยู่รถติดอยู่ตรงนั้นอีก นะนี่คือความสับสนอลหม่านที่แต่ละคนที่กลับมาจากทำงานที่อื่นต้องหาที่อยู่นะต้องประสานกันอีก นะเมื่อวานนี้อีกช่วงห้าโมงเย็นที่หลังจากแต่ละคนคิดว่ามันจะสงบแล้วในช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ นะครับ จากที่ผมไปสอบถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามด่านต่างๆอนุญาตให้นะครับบางคนเข้าไปในพื้นที่บ้านได้เพื่อที่จะไปเอาสิ่งของที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นยานะยาของโรคประจำตัวของแต่ละคนที่เขาไม่ได้หยิบออกมาตอนเช้าหรือวันที่เกิดเหตุนะแล้วก็หรือเสื้อผ้าที่จะเปลี่ยนออกมา การันตีได้ยังไงว่าเขาเข้าไปแล้วเขาออกมาทันทีนะครับรวมถึงแคมป์คนงานที่บอกว่ามีในบางส่วนที่เขาลักลอบออกไป ฉะนั้น สิ่งนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้อนๆนะครับกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยควรมองนะครับควรมองว่าสิ่งไหนจำเป็นก่อนจำเป็นหลัง ระหว่างคำว่าล็อกดาวน์แรงงานกับวิธีวิถีวิคิดชีวิตของเขาในช่วงของวิกฤตนั้นนะครับเราควรจะเอาอะไรก่อนนะฮะ สิ่งนี้แหละผมก็เลยจะบอกว่าสื่อมวลชนว่าต้องกระจายกันออกไปว่านะครับเลือกที่จะเอาโลกไว้ก่อนหรือเลือกที่จะเอาคนนั้นให้อยู่กับกองเพลิงตรงนั้น นะฮะ เพราะฉะนั้น ในการที่ลงพื้นที่เรานั้นอย่างที่ผมบอกเราไม่ได้มีข้อตำหนิอย่างเดียวมีข้อเสนอแนะนะครับกองบัญชาการหรือศูนย์อำนวยการต้องเกิดขึ้นนะส่วนข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่จะเยียวยานะครับเดี๋ยวคงอาจจะมีทางคุณวิภานะครับที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเหมือนกันว่านะเราจะยังไงต่อนะซึ่งก่อนหน้านี้เรื่องของการปิดแคมป์คนงานเราก็ยังทำเรื่องอยู่ว่าเราจะเสนออยู่แต่มาเจอเคสที่เข้าไปอีกเป็นซ้ำเป็นซ้อนอีกนะครับก็ฝากสะท้อนนะครับถึงรัฐบาลนะครับว่าระหว่างวิกฤตชีวิตของคนนะครับที่บอกว่าล็อกดาวน์ยังมีเวลาเป็นช่วงระยะเวลาที่ให้คุณตัดสินใจได้แต่วิกฤตที่มันเกิดขึ้น ไม่ควรแม้แต่นาทีเดียวนะครับที่จะตัดสินใจแบบนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอโทษค่ะ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับการเยียวยาของพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนไปยังรัฐบาลและฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องการเอ่อเหตุฉุกเฉินแบบนี้นะคะ แต่กลับไม่มีมาตรการหรืออะไรใดๆที่จะแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับทราบเลย เพราะว่าเหตุเกิดตั้งแต่ตีสามของวันอาทิตย์นะคะ แต่ประชาชนทุกคนก็ยังเดินทางมาทำงานปกติ เดินทางออกนอกบ้านปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยไปกระจุกตัวกันอยู่ในซอยกิ่งแก้ว ซึ่งก็เป็นชุมชนแออัดอยู่แล้ว และถนนทั้งเส้นเนี่ยก็รถติดอยู่แล้วในเส้นนั้นเป็นเรื่องปกติ ประการที่สองก็คือเรื่องการประสานงานที่ชัดเจนของหน่วยงานรัฐ จนปัจจุบันนี้ผ่านไปสามวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีมาตรการว่าจะดูแลเยียวยาช่วยเหลือประชาชนยังไง หรือยังไม่มีการตั้งศูนย์อำนวยการที่จะประสานเรื่องนี้ให้ชัดเจนแต่อย่างใดของรัฐบาลออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการประสานงานแล้วก็การที่ตัดสินใจต่างๆเนี่ยมีปัญหามาก โดยเฉพาะเรื่องคนงานในแคมป์ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยดิฉันให้คนไปลงพื้นที่พบว่าซอยสามสิบเจ็ดนะคะ ทับห้า ทั้งหน้าซอยท้ายซอยยังมีคนที่อยู่ในแคมป์เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบคน ยังเหลืออยู่นะคะ ในนั้นมีทั้งเด็กคนแก่คนที่อยู่กันเป็นครอบครัว ดิฉันได้ประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็ประสานไปยังหน่วยหัวหน้าหน่วยส่วนกลางของสมุทรปราการก็โยนว่าอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมน นะคะดิฉันก็เลยติดต่อไปยังกอรมนก็ได้ทราบว่า เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ต้องไปหาที่ในอำเภอ นี่คือ รัฐบาลแบบไทยๆเหรอคะโยนกันไปโยนกันมาแล้วประชาชนที่เขารอความช่วยเหลืออยู่จะออกมาเนี่ยเขาจะพึ่งพาพี่น้องพึ่งพากันเองหรือพึ่งพากันอย่างนี้ต่อไปอย่างเงี้ยรัฐบาลทำไม่ถูกต้องนะคะ และรัฐมนตรีทุกคนที่ลงไปเนี่ยท่านไปชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่ได้แต่ทำไมท่านไม่สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งให้ทหารเหล่านี้ปล่อยคนงานอพยพออกมาได้ ทั้งๆที่อยู่ในรัศมีจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณไม่เกินสองกิโลเมตร ท่านมั่นใจได้ยังไงว่า เหตุระเบิดจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้ง และถ้ามั่นใจแล้วไอ้สิ่งที่เขาสูดดมสารเคมีเข้าไปเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งครอบครัวในนั้นเนี่ย จนบัดนี้เนี่ยท่านยังไม่ได้เข้าไปเช็คตรวจเช็คร่างกายเขาเลยว่า มีสารเคมีอยู่ในร่างกายเท่าไหร่หรือจะเยียวยาเขายังไง รอบแรกสั่งปิดแคมป์ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยนะคะ ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยเพราะว่า รัฐเนี่ยดิฉันได้รับการประสานงานจากหลายแคมป์ว่าไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้หนึ่งไปซื้อของก็ไม่ได้ทั้งๆที่หลายแคมป์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีโรคโควิดอยู่ในนั้น สองไม่มีการตรวจเชิงรุกไม่มีการดูแลจากรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นแทนที่คุณจะเอาแพทย์เอาหมอมาคัดคนออกคุณกลับเอาทหารมาคุม นี่ที่ควบคุมโรคนะคะไม่ใช่สถานกักกัน และคนงานเหล่านั้นเขาก็ไม่ใช่ คนนักโทษนะคะที่คุณต้องไปกักขังเขาไว้แบบนั้น แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นขึ้นมาหรือคนที่นี่ออกมาไม่ทัน ดิฉันถามเลยเถอะรัฐบาลรับผิดชอบไหวไหม กับชีวิตของพี่น้องประชาชนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เรื่องการตัดสินใจในสภาวะสภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยคุณต้องมีความชัดเจนมีอำนาจสั่งการไปชัดเจนว่าในรัศมีห้ากิโลเมตรให้อพยพออกได้อันนี้แค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรกลับบอกว่าปลอดภัย เป็นไปได้เหรอคะอันนี้ถ้าดิฉันไม่ประสานด้วยตัวเองดิฉันจะไม่กล้าพูดได้ขนาดนี้เลยนะคะ ขนาดสสประสานด้วยตัวเองนี่ยังโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้แล้วประชาชนถ้าเดินเรื่องเองนี่จะขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดหลังจากนี้ก็คือ หนึ่งนำเขาเหล่านี้เนี่ยออกไปตรวจสุขภาพร่างกายดูซิว่าไอ้ที่เขาสูดดมเข้าไปเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าค่ามันเกินเนี่ยแค่สามชั่วโมงนี้ก็แย่แล้วนะคะแต่อันนี้อยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนแล้วสูดดมกับสารพิษแบบนี้ สรุปแล้วเขาอยู่ยังไง และสองการมาตรการการเยียวยานะคะรอบแรกที่ร้องเรียนไปเนี่ยยังไม่ได้เยียวยาเลยยังไม่ได้คัดคนป่วยออกมาเลยยังไม่ได้นำข้าวอาหารสามมื้ออย่างที่คุณบอกไปให้เขาเลย นี้รอบกลายเป็นว่าซ้ำเติมคนงานในแคมป์เข้าไปอีกนะคะ ซ้ำเติมเขาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเยียวยาเขาสองเท่าอ่ะตั้งแต่รอบแรกไม่ใช่รอบไม่ใช่ว่าเหมารวมกันไปแล้วว่าเยียวยาแล้ว รัฐควรจริงจังในเรื่องนี้นะคะเรื่องพี่น้องประชาชนเพราะว่าจะให้เขาปรับตัวยังไงอ่ะทุกวันนี้เขาปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วมันไม่เหลืออะไรจะให้ปรับแล้วนะคะ ดิฉันขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะผ่านไปยังรัฐบาลว่าให้มีมาตรการโดยเร่งด่วนให้ช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ นะคะรวมถึงกลุ่มอื่นๆเพราะว่าไม่ใช่มีแค่โรงงานที่ระเบิดเท่านั้นที่มีผลกระทบแต่มีโรงงานรอบข้างที่เขาทำงานอยู่ในนั้นแล้วตอนนี้พนักงานไม่ได้ขับเข้าไปทำงาน โรงงานก็พัง ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาว่าจะเอายังไง ทั้งในระบบและนอกระบบคุณต้องเยียวยาโดยเท่าเทียมกันด้วย เพราะฉะนั้นควรออกมาตรการเร่งด่วนแล้วก็ขอฝากผ่านไปยังจากพี่น้องสื่อมวลชนไปยังรัฐบาลให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนด้วยค่ะ
ค่ะก็นอกจากเรื่องการเยียวยาประชาชนนะคะในฐานะที่พวกเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ พรรคก้าวไกลอยากขอเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนงบประมาณค่ะสำหรับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะให้สอดรับกับขนาดของชุมชนเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็รวมทั้งวางระบบในการสื่อสารและเคลื่อนย้ายประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ค่ะรวมทั้งปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะคะอย่างเช่นงบประมาณที่กองทัพนำไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เรือดำน้ำเครื่องบิน วี ไอ พี ต่างๆนะคะ นำงบเหล่านั้นมาจัดซื้ออุปกรณ์ความปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่บรรเทาสาธารณภัยค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังควรพิจารณาตรวจสอบโรงงานที่เกี่ยวข้องกับขยะ และกิจการพลังงานค่ะที่ได้รับการยกเว้นกฎหมายผังเมืองตามประกาศคสช.ที่ สี่ทับสองห้าห้าเก้า ค่ะว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่มีการเตรียมพร้อมในการระงับเหตุ ที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้นะคะตามเอกสาร เอ็ม เอส ดี เอส หรือ Material Safety Data Sheet หรือไม่ค่ะรวมทั้งตรวจสอบการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานและการต่ออายุการประกอบกิจการโรงงานด้วยนะคะว่ามีการคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยอย่างครบถ้วนหรือไม่ค่ะและที่ผ่านมาค่ะพรรคก้าวไกลนะคะได้เสนอร่างพรบ พี อาร์ ที อาร์ หรือที่เรียกว่าเป็นกฎหมายการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งจากกฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกตีความว่าเป็นกฎหมายการเงินค่ะและล่าสุดนะคะก็ถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปแล้วค่ะซึ่งนี่นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะดิฉันคิดว่านะคะมลพิษที่อันตรายต่อประเทศที่สุดและกำลังเผาไหม้อยู่ในขณะนี้ค่ะเป็นมลพิษที่ ชื่อว่านายกรัฐมนตรีค่ะ คนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆนะคะ แต่ท่านก็ยังไม่สนใจและปัดตกเช่นนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนถึงมาตรการความปลอดภัยของประชาชนนะคะ สถานการณ์ขณะนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนมาก ท่านต้องรีบออกมาตรการเยียวยาประชาชนและคำนึงถึงความปลอดภัยในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามไหมมีอะไรสักถาม
สื่อมวลชนมีคำถามอะไรสักถามไหมคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ